นะครับให้ข้อมูล ทางด้านประวัติศาสตร์โบราณคดีในส่วนของ ตัวเขาเองนะครับว่าเขาได้มีการดำเนินการอย่างไรอันนี้เพื่อให้เป็นข้อมูลพื้นฐาน นะครับว่าทาง กรมศิลปากรเองเราได้ดำเนินการอะไรต่างๆไปแล้วบ้างนะครับแล้วก็จะมี สิ่งที่เราได้มีการสำรวจขุดพบอะไรต่างๆยังไง
ถึงความสูงของกำแพงนะคะ แล้วก็เรื่องการวางรากฐานของป้อมนะคะ ตามภาพที่ปรากฏเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะ เหมือนกันด้วยรูปแบบจะมีผังให้ดูนะคะ นอกจากนั้นก็จะเจอ ฐานรากซึ่งเป็นซุงไม้ขนาดใหญ่นะคะ เนื่องจากเราเปิดพื้นที่เยอะ บางแนวเนี่ยตรงนี้บริเวณสวนสาธารณะอยู่นะคะ บางส่วนนี้นะคะ สำหรับการวิเคราะห์ของแนวกำแพงที่ขุดพบบริเวณมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือนี่นะคะ มีรูปแบบเทคนิคและเทคนิคการก่อสร้างและก็ขนาดเท่ากับแนวกำแพงด้านทิศตะวันตกและทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็วัสดุที่ใช้เป็นสำหรับความสำคัญของป้อมวิเชียรนะคะ เดิมนั้นคือสร้างเพื่อป้องกันข้าศึกในสมัยรัชกาลที่สามนะคะ ในสมัยต่อมาเนี่ยเมื่อไม่ได้เมื่อหมดความสำคัญของการใช้เป็นป้อมเพื่อรักษาเมืองหรือรักษาพระนครแล้วเนี่ยนะคะ ก็การขุด ตรวจหาแนวกำแพงป้อมวิเชียรโชฎกมุมด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือในครั้งนี้นะคะ
ถ้าถามทางเทศบาลว่าทางเทศบาลมีแผนในการที่จะพัฒนาหรือปรับปรุงอะไรในพื้นที่ของศาลหลักเมืองไหมครับ
ได้วางแผนและงบประมาณ ออกแบบนะครับ เพื่อ ให้ประชาชนเกี่ยวกับการสนทนาการแล้วก็การรองรับ เกี่ยวกับการค้าขายในตลาด นะครับ ก็มีแผนอยู่ตลอดนะฮะโดยสุดท้ายนี่ทางจังหวัดนะครับ ก็ได้ตั้งคณะกรรมการบริหาร ในส่วนหนึ่ง แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็ชะลอไปก่อนนะครับ เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของเอ่อ พื้นที่นี้นะครับผม ก็ รอผลการ ดำเนินการของทางกรมศิลปากรครับผม
เอ่อคือต้องเรียนอย่างนี้นะฮะ ในส่วนของกรมศิลปากรเราเนี่ยเรามีหน้าที่คือต้องต้องเรียนว่าตัวป้อมวิเชียรโชฎกเนี่ย เป็นของเป็นทรัพย์ของแผ่นดิน ต้องพูดอย่างนั้นนะเป็นทรัพย์ของแผ่นดินคือผู้ถือกรรมสิทธิ์ที่ดินคือกรมธนารักษ์ นะฮะซึ่งถือกรรมสิทธิ์ที่ดินทั่วประเทศที่ดินหลวงทั่วประเทศกรมศิลปากรมีหน้าที่ในเรื่องเกี่ยวกับการดูแลรักษามรดกทางด้านศิลปวัฒนธรรมเราไม่ใช่เจ้าของนะฮะ ที่ต้องเรียนเพราะว่าทางกรมศิลปากรนี่เราไม่ใช่เจ้าของเพียงแต่ว่าเรามีหน้าที่ดูแล นะฮะที่จะปกป้องคุ้มครองในลักษณะไหนอะไรก็แล้วแต่นะฮะซึ่งมันมีอยู่หลาย พื้นที่ในทั่วประเทศไทยนี้นะฮะอันนี้ต้องทำความเข้าใจร่วมกันว่าไม่ใช่กรมศิลปากรมีอำนาจสิทธิ์ขาดอะไรเพราะเราไม่ใช่เจ้าของโดยตรงในส่วนนั้นเพียงแต่ว่าก็เป็นการฟังความคิดเห็นกันในหลายๆส่วนราชการที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องนะครับอันนี้ต้องเรียนเข้าใจร่วมกันก่อนนะครับ
จังหวัดเองเราก็มีแผนที่จะพัฒนาพื้นที่ บริเวณป้อมวิเชียรโชฎกและใกล้เคียงนะฮะ ที่จะอนุรักษ์ไว้นะฮะที่จะใช้ประโยชน์ให้เป็น ให้ชนรุ่นหลังนะฮะได้สืบค้นเรื่องราวประวัติศาสตร์ของจังหวัดนะครับ เริ่มตั้งแต่เราคำขวัญเราเนี่ยเราพยายามจะมองหาคำว่าเขตประวัติศาสตร์นะฮะ ท่านผู้ว่าท่านไปโรงเรียนถามเด็กว่าเขตประวัติศาสตร์อยู่ที่ไหน เด็กตอบว่าอยู่ที่ศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ เด็กที่สมุทรสาครเนี่ยยังนึกไม่ออกเลยว่าเรามีป้อมวิเชียรโชฎกอยู่อีกแห่งหนึ่งนะครับ นะครับอันนี้เรื่องจริง ที่เพิ่งผ่านมานะครับโอเคขณะเดียวกันเนี่ยทางจังหวัดเนี่ยตั้งแต่ท่าน ผู้ว่ารุ่นก่อนๆนะจนถึงท่านปัจจุบันเนี่ย <coughs> ได้มีแผนที่จะพัฒนาพื้นที่ดังกล่าวอย่างชัดเจนนะฮะ เริ่มจากก่อนที่ผมมาเนี่ยทางกรมศิลป์ก็ ก็มีงบประมาณส่วนหนึ่งนะฮะมาดูแลในการที่จะปรับปรุงพื้นที่ที่เป็นอาคาร อาคารสำนักงานที่ดินจังหวัดเดิมนะฮะที่วันนี้เราทำเป็นศูนย์การเรียนรู้ ท้องถิ่นนะครับหรือจริงๆแล้วก็คือพิพิธภัณฑ์ของจังหวัดนะครับ ปีต่อมาเนี่ยเรามีงบประมาณที่จะ ปรับปรุงพื้นที่ประมาณสักสี่ล้านเศษๆนะแล้วก็ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีนี้ หยุดไปนะครับเนื่องจากมีข้อโต้แย้งในการพัฒนาพื้นที่นะครับก็เป็นเรื่องที่ ถ้าถามตรงๆก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะครับปีนี้เรามีงบประมาณอยู่สิบเอ็ดล้านแต่ไม่สามารถดำเนินงานได้นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เมื่อวานนี้สำนักงบประมาณโทรมาถามผมยืนยันไปแล้วว่าผมของงบประมาณที่จะพัฒนาพื้นที่นั้นเช่นเดิมนะครับก็อยู่ในแผนงบประมาณแล้วแปดล้านบาทนะครับในการที่จะพื้นที่ตรงบริเวณอาคารสำนักงานที่ดินเดิมและโดยรอบนะฮะอันนี้จะอยู่เนื้อในของบริเวณป้อมวิเชียรโชฎกนะครับ ส่วนรอบๆทั้งหลายทั้งปวงตรงนั้นนั้นเนี่ย คงจะอยู่ในเรื่องของการพิจารณาของคณะกรรมการพัฒนาพื้นที่นะครับซึ่งวันนี้ก็ มีการพิจารณามีการประชุมไปอยู่ระดับหนึ่งนะครับ ว่าลานตรงกลางนั้นจะไว้ทำอะไรนะฮะซึ่งอาจารย์ท่านก็กรุณาให้ความ ให้ความเห็นให้ความรู้ไว้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับ คิดว่ามีแผน
เออ ครับอันนั้นก็คงเป็นพื้นที่ภายใน คราวนี้พื้นที่รอบนอก ที่มีการก่อสร้างของทั้งหน่วยราชการอะไรต่างๆอยู่นี่ ได้ทราบมีการพูดคุยกันไหมครับ
ที่ได้คุยกันนะฮะเมื่อสักครู่ผมอาจจะขอตอบแทนผมพอดีผมยังไม่อยากจะตอบแทนทางส่วนราชการเพราะว่าระดับหัวหน้าหน่วยเนี่ยได้คุยกับทางจังหวัดไว้หลายหลายหน่วยนะฮะแม้แต่ทางตำรวจน้ำเนี่ยถ้าเป็นไปได้นะฮะเราก็จะจะขยับไปไว้ที่วัดกำพร้านะฮะวัดกำพร้าซึ่งบริเวณปากอ่าว สำนักงานของตำรวจน้ำที่วัดกำพร้านั้นจะขอรับการสนับสนุนจากภาคเอกชนที่ประกอบธุรกิจประมง แฟลตตำรวจน้ำจะขอจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติบริเวณเขื่อนที่จะใช้สำหรับเป็นที่จอดเรือนั้นจะของงบประมาณจากกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแผนงานที่ คุยไว้นะได้คุยไว้กับทางท่าน สารวัตรตำรวจน้ำไว้ส่วนหนึ่งนะฮะ ส่วนบริเวณของทางท่านสรรพากร ทางสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและ น่าจะมีบ้านพักอยู่หลังหนึ่งนะฮะ ที่ที่แทรกอยู่ระหว่างสรรพากรกับสวัสดิการน่าจะเป็นของตรวจบัญชีสหกรณ์นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านอธิบดีกรมบัญชีกรมตรวจบัญชีสหกรณ์ยินดีจะย้ายออกนะครับทางท่าน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานก็ถ้ามีสถานที่ ที่อยู่อื่นที่ใหม่นะฮะก็จะไปสร้างที่ที่ใหม่ส่วนสรรพากรนั้น ยินดีที่จะถ้านะฮะถ้ามีงบประมาณและมีสถานที่ที่ไม่ไกลจากที่เดิมนะก็ยินดีที่จะไป
คือผมจะพูดคุยในประเด็นที่ท่านเชิญผมมานะครับในฐานะของนายกสมาคมท่องเที่ยว นะครับ ผมก็จะขอมองป้อมวิเชียรโชฎก เหมือนที่เมื่อสักครู่นะครับท่านรองแมนรัตน์ท่านบอกว่า ถ้าถามถึง สถานที่ประวัติศาสตร์นะครับวันนี้ คนทั้งประเทศก็จะรู้จักนะครับ พันท้ายนรสิงห์ ศาลพันท้ายนรสิงห์ ผมก็เป็นอดีตประธานกองทุนพัฒนาศาลพันท้ายนรสิงห์นะครับ ในเวลาเดียวกันครับถ้าถามว่าป้อมวิเชียรโชฎกมีเอ่อเขาเรียกว่ามีคุณค่าไหม นะครับผมขออนุญาตครับ ถ้าเราไปต่างประเทศเนี่ยทางด้านยุโรปเนี่ย ผมเคย ไปเจอปืนแค่กระบอกเดียว เขาก็ยังสามารถขายสตอรี่ได้ ขายเรื่องราวนะครับแต่ว่าของเราเนี่ย เราเป็นทั้งป้อม ในฐานะที่สมุทรสาคร วันนี้ถ้าถามว่ามีสถานที่ท่องเที่ยวมากไหมไม่ไม่มากนะครับ ถ้าตรงนี้นะครับ สามารถทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ นะครับโดยจัดระบบระเบียบให้ดีให้มันเข้ามาตรฐาน ผมยกตัวอย่างแค่รูปนี้ครับ การสร้างสถานที่ท่องเที่ยวก็ไม่จำเป็นจะต้องไปสร้างมันใหม่หรอกครับ เพียงแต่ว่าอย่างเช่นไม้ที่ปักอยู่แค่นี้ เราก็ขุดอย่างนี้ครับแล้วให้นักท่องเที่ยวมาดูไม้อะ แค่นี้ก็ขายได้แล้วครับ ตัวฐานป้อมปืนนะครับ ในความหมายของผมก็คือ ถ้าเป็นไปได้นะครับ ตรงนี้ น่าจะเป็นเนื้อที่ที่เหมาะสมที่จะเป็น อุทยานประวัติศาสตร์ หนึ่งอยู่กลางใจเมือง นะครับข้อที่สองทางเทศบาลก็กำลังจะสร้างที่จอดรถแล้วเท่าที่ผมรู้ในเวลาเดียวกันจังหวัดก็ไปทำเรื่องเกี่ยวกับนะครับ ตัวพิพิธภัณฑ์ ซึ่งเราก็ไปบูรณะอาคารสำนักงานที่ดินหลังเก่านะครับมีการบูรณะแนวกำแพงป้อมวิเชียรเมื่อ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด มีการศึกษาทางโบราณคดีประกอบการจัดทำแผนแม่บทอยู่ในเอกสารนี้อยู่ด้วยนะครับ ผมก็เลยมองว่าถ้าเป็นไปได้นะครับทางจังหวัดนะครับโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยน่าจะลองจับเข่าคุยกับอัยการ นะครับมีทางจะเยียวยาตรงนี้ได้ไหมจะทำอย่างไร หาพื้นที่ ที่มันอย่าไกลนะ
มองประเด็นตรงนี้ครับท่าน วันนี้ จังหวัดสมุทรสาครร่วมกับกรมศิลปากรเนี่ยได้มีแผนในการ พัฒนาบริเวณป้อมวิเชียรโชฎกแล้ว แต่ยังไม่สมบูรณ์ ผมขออนุญาตนำเสนอไว้ตรงนี้เลยนะครับท่าน ผมขออนุญาต ให้กรมศิลปากรหรือนำเสนอให้กรมศิลปากรหรือกระทรวงวัฒนธรรม ตั้งคณะกรรมการขึ้นสามฝ่าย ภาคราชการ ภาคประชาชน นะครับ แล้วก็ภาคธุรกิจ รวมทั้งคณะกรรมการศาล เป็นคณะทำงานเพื่อจะพัฒนาบริเวณป้อมวิเชียรโชฎกเนี่ย ให้สมบูรณ์ อีก สิบสอง ปีครับ จะครบ สองร้อย ปีในการสร้างป้อมวิเชียรโชฎก ฉะนั้นวันนี้แผนทั้งหมด ต้องถูกยกร่างและคิดตั้งแต่วันนี้ และพัฒนาเรื่อยไป ส่วนใดที่ศิลปากร กรมศิลปากรจะเข้ามาสนับสนุนได้ ส่วนใดที่จังหวัดจะสนับสนุนได้ ส่วนใดที่ภาคประชาชนจะสนับสนุนได้ ผมคิดว่าด้วยความร่วมมือ ด้วยความร่วมไม้ร่วมมือและความร่วมใจ ร่วมทุน ของจังหวัดสมุทรสาคร ในวงเงินไม่เกินร้อยล้านเนี่ย จังหวัดสมุทรสาครสามารถทำได้
บาลอยู่คณะหนึ่ง จะคิดสร้างหอคอยข้างศาลเจ้าพ่อหลักเมือง ก็มีการต่อต้านไม่ให้สร้างนะฮะก็จบไป เทศบาลชุดนั้นก็จบไปไม่ได้ไม่ได้รับเลือกตั้งเข้ามา เทศบาลชุดใหม่เข้ามา จะใช้พื้นที่ตรงสร้างตึกอัยการกับไปรษณีย์นี่แหละครับเป็นที่จอดรถเจ็ดชั้น ก็มีเสียงคัดค้านจากประชาชนว่าอย่าสร้างเลยมันไม่เหมาะสม เทศบาลชุดนั้นก็ไม่ได้รับการเลือกตั้งกลับเข้ามานะฮะอันนั้นก็คือเหตุการณ์นะครับนะฮะหลังจากนั้นมานะครับ ผมคิดว่าประชาชนส่วนใหญ่นะครับที่รักพื้นที่ อยากจะเห็นลูกหลานในอนาคตเนี่ย มีสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนะฮะ ผู้ประกอบการค้าในตลาด ก็อยากจะมีที่จอดรถ แล้วก็มีการพูดถึงว่าจะปรับปรุงสวนสาธารณะบางส่วน แค่พูดถึงนะครับท่านผู้ว่าก็โดนตีซะกระหน่ำซะเละเลยแค่แค่พูดว่าสวนสาธารณะตรงนั้นน่ะมันเป็นที่อยู่ของขี้ยา หญิงขายตัวเป็นที่ซ่องสุมคนไม่ดี ถ้าเราจะมีการปรับปรุงตรงนั้นมาเป็นที่จอดรถดีไหม เพื่อให้เกิดประโยชน์กับผู้ประกอบการในตลาด เพราะตอนนี้มันมีการแข่งขัน เนื่องจากอีกไม่กี่ปีเนี่ย ห้างใหญ่ๆจะมาสร้างตรงข้ามโปโตชิโน่ ขณะนี้แมคโครโลตัสก็มาสร้างแล้ว การค้าในเมืองมันจะตายสนิทจะทำยังไง
คงจะรู้กันอยู่ เราจะเห็นว่าสมัยก่อนนั้นเทศบาล ของสมุทรสาครนั้นอยู่อาคารริมน้ำนะครับ พอเทศบาลย้ายขึ้นมาอยู่ ที่ปัจจุบัน อาคารหลังนั้นถูกรื้อไปครับ ผมจำได้ว่ามีผู้ว่าราชการจังหวัดท่านหนึ่งได้กลับมา ท่านก็ดูผังของเมือง ท่านบอกว่าเอ๊ะ จุดตรงนี้เป็นพลับพลา สมัยรห้าเสด็จ ประพาสยังสมุทรสาครเนี่ยสมัยนั้นยังชื่อว่าสาครบุรี หายไปไหน เทศบาลต้องมาสร้างใช้นะครับ ที่เป็นอยู่ปัจจุบันที่ติดกับอาคารดับเพลิงทางน้ำของเทศบาลสมุทรสาคร นั่นแสดงให้เห็นว่า ความสำคัญของโบราณสถาน
สำหรับเสาเข็มที่ตอกนะครับ ถ้าเสาเข็มที่รับตัวอาคารเนี่ยนะครับ ยาว ยี่สิบสี่ เมตรครับ แล้วก็มีเสาเข็มที่ตอกสำหรับ รองรับลานจอดรถเนี่ยนะครับ ยาว สิบสอง เมตรฮะ ครับ แล้วก็สถานที่จอดรถนะฮะ เดิมเราออกแบบไว้เนี่ย ก็มีสถานที่จอดรถอยู่ใต้ตึกชั้นล่างนะครับ ตามที่ท่าน ท่าน ท่านอยากทราบนะครับ ก็ถ้าหากว่ามันมีปัญหาอะไรเนี่ย เราก็อาจจะมีการแก้ไขแบบตัวนี้ได้ฮะ สำหรับลานที่จอดรถ
ใต้ถุนตึกหลังเนี้ยจะมีที่จอดรถได้ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คัน และยังไม่รวมกับผู้ที่มา ติดต่อราชการกับอัยการเนี่ย ปัญหาของเราคือบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยมันไม่มีที่จอดรถอยู่แล้ว
นะครับส่วนหนึ่งของป้อมวิเชียรโชฎกที่มีอยู่เดิมเนี่ยนะครับเป็นส่วนเดียวกันแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ปรากฏมาก่อนเนี่ย ก็อยากจะให้กรมศิลปากรขึ้นทะเบียนส่วนนี้ให้ครบถ้วนนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยป้อมที่ที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยถือว่ายังขึ้นทะเบียนไม่ครบถ้วนอยู่นะครับตอนนี้ถ้าเป็นไปได้โดยโดยอำนาจกรมศิลปากรก็ อยากจะให้ท่านพิจารณาและท่านอธิบดีได้พิจารณาขึ้นทะเบียนโดยเร็วนะครับในส่วนนี้ ประเด็นที่สองเรื่องการพัฒนาพื้นที่นะครับจากการที่เป็นคนสมุทรสาครเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นการพัฒนาในพื้นที่ ในเรื่องของโบราณสถาน ต่างๆในทั้งในและต่างประเทศเนี่ยนะครับ ก็อยากจะเห็นว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้มีการเปิดพื้นที่โดยรอบนะครับบริเวณป้อมที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ให้โล่งนะฮะแล้วก็ปรับทัศนียภาพทัศนียภาพให้สวยงาม ในพื้นที่รอบกำแพงด้านหน้าเนี่ยนะฮะด้านนอกเนี่ยถ้าเป็นไปได้อยากให้ขุดถึงระดับฐานรากเพราะว่าตัวกำแพงเนี่ยนะครับถ้าทุกคนเห็นในสภาพปัจจุบันเนี่ยนะครับมันเตี้ยนิดเดียว นะฮะแต่ถ้าเราสามารถขุดลงไปให้เห็นฐานรากเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวกำแพงแต่เดิมเนี่ยเคยสูงสี่เมตร นะครับขณะนี้เนี่ยถูกถมนะฮะแต่ถ้าคงไม่ได้ขุดขุดมากนะฮะอาจจะขุดออกไปสัก สองสาม เมตรแล้วก็เว้นช่องให้เห็นแล้วก็จัดระบบนะครับดูแลนะท่านไม่ได้ไม่ได้ต้องการอย่างนั้นแต่เพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยท่านยังไม่มีทางออกว่าจะไปสร้างตรงไหนที่เหมาะสมนะครับดังนั้นด้วยความกรุณาก็คือว่าถ้าเป็นไปได้นะฮะอยากจะขอถ้ามีข้อยุติตรงนี้เนี่ยนะครับว่าโอเคถ้าติดที่อาคารสถานที่นะครับเราก็มาหาทางออกร่วมกัน
แต่เนื่องจากมีข้อมูลหรือข้อเท็จจริงที่อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนสำหรับบางท่าน ยกตัวอย่างเช่นท่านที่ท่านธนรักษ์จังหวัดสมุทรสาครบอกว่าได้ให้คำแนะนำแล้วว่าสำนักงานอัยการจังหวัดควรจะไปอยู่ที่บริเวณที่ก่อสร้างบ้านพักนะครับเพราะมีเนื้อที่หกไร่เศษ ถ้า ประชาชนชาวจังหวัดสมุทรสาครได้ไปเห็นสถานที่ที่ท่านธนรักษ์ให้ความเห็นว่าสำนักงานอัยการจังหวัดควรจะไปสร้างตรงนั้นเนี่ย ทุกคนจะต้องส่ายหัว เพราะว่าไม่สามารถจะอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการจะเดินทางเข้าถึงเพราะเป็นอยู่บริเวณด้านน่าจะเป็นด้านหลังของเรือนจำ จังหวัดสมุทรสาคร ทางเข้านี่ สามเมตรกว่าๆสามเมตรไม่ถึงสี่เมตร รถสวนทางกันไม่ได้ประชาชนที่จะมาติดต่อผู้ต้องหาผู้ต้องขังพนักงานสอบสวนหรือประชาชนที่จะมาเป็นพยานหรือจะไปขึ้นศาลเนี่ย ไม่สามารถจะเดินทางได้สะดวก การคมนาคม ถึงแม้จะห่างจากตัว ศาลจังหวัดสมุทรสาครเพียง สามจุดห้า กิโลตามที่ท่านว่านะครับแต่ข้อที่จริง มันไม่มีพาหนะนอกจากพาหนะส่วนตัวเท่านั้นที่จะเดินทางไปกลับได้ ไอการที่เราไม่ไปก่อสร้างตรงนั้นเนื่องจาก ครั้งแรกปัญหานี้มันเกิดขึ้นหลังจากที่เราเริ่มลงมือก่อสร้างอาคารสำนักงานที่พักแล้วเอออาคารที่พักอาศัยแล้ว
สืบเนื่องจากความคิดเห็นที่แตกต่างกันในเรื่องเกี่ยวกับการก่อสร้างนะฮะอาคารสำนักงานของอัยการจังหวัดสมุทรสาครนะครับซึ่งจะอยู่ติดกับบริเวณโบราณสถานป้อมวิเชียรโชฎก นะฮะเพราะนั้นเราเองในฐานะที่มีหน้าที่ในการดูแล นะรักษา โบราณสถานนะครับเราเองเราได้รับหนังสือทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นในส่วนหนึ่งแล้วเราคงต้องฟังความเห็นจากประชาชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะเพราะฉะนั้นที่เรามาในวันนี้เนี่ยเราต้องการฟังความเห็นของประชาชนแล้วก็หน่วยงานอื่นๆครับ
อย่างวันนี้ที่มาก็มีความคิดเห็นสองฝ่ายแตกต่างกันตรงนี้ทางศิลปากรจะสรุปยังไงต่อไปคะ
อันนี้เราก็คงจะไปพิจารณาประกอบกับ บริเวณอื่นๆ นะครับเพราะว่าการอนุรักษ์อย่างที่ผมเรียนนะฮะการอนุรักษ์โบราณสถานมันมีอยู่หลายมิติในปัจจุบันนะฮะว่าเราจะดำเนินการอย่างไร นะฮะซึ่งเรามีตัวอย่างที่เราได้ดำเนินการทั้งอนุญาตไม่อนุญาตหรือปรับปรุงนะในส่วนเกี่ยวกับการก่อสร้างอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งเราก็มีตัวอย่างอยู่หลายที่เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราคงจะไปศึกษาเปรียบเทียบกับพื้นที่อื่นๆที่เราได้พิจารณาดำเนินการไปแล้วครับ
ประชาชนที่เขาไม่เห็นด้วยในเรื่องของการสร้างตึกอัยการในพื้นที่ที่ พบป้อมเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะที่เขาขอให้กรมศิลปากรประกาศเพิ่มอย่างเงี้ยมี
เอ่อคือคือจริงๆต้องเรียนอย่างนี้นะฮะไอ้การประกาศเพิ่มหรือลดอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะเราก็สามารถทำได้ตามกฎหมายนะฮะเพียงแต่ว่าในการที่จะทำนั้นเนี่ยมันก็คงจะต้องเอ่อทำอยู่บนพื้นฐานของหลักฐานและข้อมูล
มีความก้าวหน้าไงคะ
นะฮะที่ชัดเจนเพราะว่าถ้าเราไปเพิ่มเฉพาะตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นอะไรต่างๆตรงนั้นไม่เพิ่มเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นเราเลือกปฏิบัติในส่วนนั้นเพราะนั้นในการทำงานถ้าถามจริงๆแล้วเนี่ยพื้นที่ตรงป้อมวิเชียรโชฎกเนี่ยเรายังไม่ได้ขุดแต่งทั้งหมดทั้งพื้นที่ นะฮะคือเราทำเฉพาะในส่วนที่เราเห็นว่ามีปัญหา ในส่วนนี้เราก็ทำการขุดตรวจอะไรต่างๆไปเพราะฉะนั้นถ้าจะให้มันชัดเจนว่า เขตของป้อมแค่ไหนมันคงต้อง เอาทั้งหมดในส่วนนั้นมาดูกันนะฮะเพื่อถ้าเราจะคุ้มครองคงต้องคุ้มครองทั้งหมดแต่คงไม่ใช่คุ้มครองในบางส่วนในส่วนนั้นนะฮะซึ่งจริงแล้วถ้าถามว่าเราจะประกาศ เอ่อจริงๆแล้วถ้าตามกฎหมายเนี่ยเราจะประกาศเมื่อไหร่ก็ได้ นะฮะจะวันนี้พรุ่งนี้อะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะก็ทำไปเราก็ทำตามหน้าที่นะฮะซึ่งมันเป็นพรบอยู่แล้วในการที่เรามีอำนาจในการที่จะดำเนินการ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าคนที่เห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยไม่มีสิทธิ์คัดค้านตามกฎหมายก็ยังระบุไว้ถ้ากรมศิลปากรประกาศไว้เท่านี้ใครไม่เห็นด้วยก็มีสิทธิ์คัดค้านได้ ภายในสามสิบวัน อันนี้เป็นไปตามกฎหมายเลยนะฮะถ้าใครมีพรบลองไปดูนะเราสามารถประกาศได้แล้วก็คนที่เห็นด้วยก็ ไอ้คนไม่เห็นด้วยก็มีสิทธิ์คัดค้านว่าไม่เห็นด้วยที่กรมศิลปากรทำก็ไปว่ากันในศาลเราเองเราก็เคย เราก็เคยถูกฟ้องในลักษณะนี้มาเราไปขึ้นทะเบียนที่ดินบ้านของเอกชนแล้วเขาไม่เห็นด้วย นะเขาก็ฟ้องเราเราก็ไปขึ้นศาลเราก็ไปอธิบายให้ศาลฟังแค่นั้นเองนะเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ประเด็นขึ้นทะเบียนโบราณสถานเนี่ยมันเอ่อเราเองเราเราสามารถดำเนินการได้อยู่แล้วนะเพียงแต่ที่มาในวันนี้เราต้องการมาฟังความคิดเห็นของประชาชนนะซึ่งมันก็จะมีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งความจริงแล้วผมก็ไม่อยากจะให้เกิด ลักษณะอย่างนั้นขึ้นนะนะเพราะคนไทยด้วยกันแล้วเราจะมาใช้ประเด็นอย่างนี้การทะเลาะเบาะแว้งกันในขณะที่เราต้องการความปรองดองกันผมก็คิดว่าเราคงพยายามจะหาทางออกนะให้ทั้งสองฝ่ายครับ
รับฟังความคิดเห็นวันนี้แล้วเนี่ยยากต่อการตัดสินใจของอธิบดีไหม
เอ่อยากไหมถ้าถามจริงๆแล้วก็ไม่ยากนะฮะในส่วนนั้นเราก็คงไม่ได้หนักใจอะไรถึงขนาดนั้นเพียงแต่ว่าคงต้องประสานกับหลายๆหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะว่าใครมีทางออกยังไงทั้งในส่วนของจังหวัดเองของธนารักษ์ของใครต่างๆที่อยู่ในพื้นที่นะครับว่าเขาจะ มีทางเลือกให้ออกไหมให้ไหมนะฮะซึ่งอันนี้ผมว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเราจะคุยกันหรือเปล่า นะฮะเพราะว่าที่มันมีปัญหาอยู่นี่คือเหมือนกับเราไม่คุยกันอะไรเงี้ยนะฮะอันนี้เดี๋ยวคงจะต้องพยายามพูดคุยกันต่อไปตอนนี้เท่าที่ทราบก็คือทาง อัยการยังยุติยังหยุดอยู่นะฮะยังยังยังไม่ได้ทำ
อย่างนี้จะมีผลชี้ชัดอีกนานไหมคะกว่าจะมีผลชี้ชัดออกมา
อ่าต้องใช้เวลาสักเท่าไหร่
เดี๋ยวเดี๋ยวก็คงต้องไปประมวลจากที่เราประชุมในวันนี้ก่อนนะฮะว่ามีความเห็นไงแล้วเดี๋ยวผมคงต้องคุยกับทางจังหวัดอีกทีหนึ่ง
ในมุมของท่านอธิบดีเองคิดว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนคะ
ก็คงสักเดือนหนึ่งนะฮะคงไม่น่าเกินนั้น
อ๋อไม่นาน
นะฮะก็คงจะประมาณเดือนหนึ่งในส่วนนั้น
ใน ในช่วงที่ยังคาบลูกคาบดอกอยู่นะคะทางอัยการเองก็จะยังไม่สามารถที่จะ
อ่าฮะเพราะว่าอันนี้เรายังไม่ได้มีหนังสืออนุญาตอะไรต่างไป
ดำเนินการได้ใช่ไหมคะ
นะฮะ
แล้วถ้าสมมติว่าไอถ้าสมมติว่าศิลปะเอ้ยกรมศิลป์เนี่ยอนุญาตขึ้นมาปุ๊บเนี่ยทางอัยการเขาสามารถที่เอ้ยประกาศเป็นพื้นที่โบราณสถานเพิ่มเติมเนี้ยทางอัยการเขาสามารถที่จะสร้างในพื้นที่นั้นได้ไหมคะ
เออได้ฮะคือจริงๆแล้วอย่างที่ผมบอกกันนะฮะคือเขตโบราณสถานเนี่ยก็เป็นอำนาจของอธิบดีกรมศิลปากร ที่เราสามารถพิจารณาอนุญาตหรือไม่อนุญาตให้มีการก่อสร้างในเขตโบราณสถาน ครับเพียงแต่ว่าในกฎหมายก็ระบุไว้ว่าถ้าจะให้สร้างในเขตโบราณสถาน กรมศิลปากรกำหนดไว้ว่าอย่างไรก็ต้องทำตามนั้น นะอันนั้นก็จะเป็นเอ่อเป็นไปตามกฎหมายครับ
อันนี้แนวทางในการปฏิบัติฮะ ที่ว่าที่ผ่านมาพื้นที่ก่อสร้าง ที่อยู่ใกล้เขตโบราณสถานนี้จะต้องเว้น ไว้ประมาณ
เอ่อคืออันนี้อย่างที่ผมบอกนะฮะเราไม่มีเป็นเอ่อกฎ ตายตัวมีแต่ระเบียบปฏิบัติ
อืม
นะฮะซึ่งมันก็คือถ้าเราบอกว่าต้องไม่ต่ำกว่ายี่สิบเมตรเนี่ยบางที่ที่เราอนุญาตไปมันก็ไม่ถึงยี่สิบเมตรก็มี
ก็มี
<laughs> มันก็มีเหมือนกันเพราะนั้น
คือคือไม่ได้ตายตัว
อ่ามันไม่มันไม่ได้ตายตัวมันอยู่กับความเหมาะสม นะว่าเราเองเราจะอนุญาตแค่ไหน
ขึ้นอยู่พื้นที่
รูปแบบเป็นยังไงอะไรหน้าตาสร้างไปแล้วมันทำให้โบราณสถานเสื่อมค่าอะไรต่างๆหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะฮะ
นี่แสดงว่าในอีกหนึ่งเดือนก็คือจะทราบผลชี้ชัดว่า
ครับ
คำตอบของนั้นจะออกมาอย่างไรท่านจะมาชี้แจงที่นี่หรือว่าจะมีการชี้แจงผ่านทางจังหวัดคะ
ครับ ครับผม เราคงไม่ชี้แจงอันนี้เราคงจะตอบเป็นจดหมายเป็นหนังสือฮะกับทางจังหวัดมาเลย
ผ่านทางจังหวัด
นะฮะ โอเคนะครับ